อ่าบัวทอง เพิ่มบัวทองไหมแม่บัวทองมาแล้วมีที่เข้าไหมบัวทองเข้ากันได้ไหม ดูกันดีๆเด้อ อ่าเข้ากันได้ไหม อ่าอย่าเน้นยายแล้วเยอะๆตรงนี้แหละแอปเปิลเออเด็กเด็กเด็กแม่เขาเด็กแม่เขา <laughs> ยายวายุ โอ้ยายวายุเธอโอ้วายุ อ่ะกันขวัญจะกันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมอบคะแนนก่อน ปันขวัญได้เท่าไหร่เหรอ เออเปเปยายแล้วเยอะๆนะเดี๋ยวแม่เขางอนนะเด็กของเขา เด็กเขาได้นั่น ถอยยายถอย เดี๋ยวปันขวัญรับคะแนนก่อนนะคะ ปันขวัญได้คะแนนจาก มีคุณแม่รัฐคนละสองร้อย แล้วแล้ว คุณแม่พระออนด้วยใช่ไหมคุณแม่พระออนก็สองร้อยป่ะเอ๊ะคุณแม่พระออนให้เฉพาะ คุณแม่พาออน ให้เฉพาะควาน แล้วก็คุณแม่เชียร์ดาวเฉพาะควาน แล้วก็คุณแม่รัฐถูกไหม เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อนนะ เออปานขวัญปานขวัญปานขวัญ เฉพาะช้างได้เท่าไหร่นะคุณแม่พาออนคุณแม่เชียร์ดาวให้เฉพาะช้างให้เฉพาะช้าง ไหนชอบกินอะไร อนุเอากล้วยอ่า ไอ้ควานเลือกเอาเลือกเอาเลยกันกล้าวจะกินอะไร กันกล้าวยายแล้วจะกินอะไรอ่ากันกล้าวยายแล้วเอา กันกล้าวยายแล้วนะคะ แก้วบอกสองแตงบอก ท้องสุกกินอะไรท้องสุกเอาเลยลูกถุงหนึ่ง มันแก้วก็เอา
มันเผามันเผา
<laughs> วันนี้ใครมาบ้างนะคะมากันหกเชือกนะคะคุณแม่โอ้แม่บี คุณแม่มีสองคุณแม่อ้อยสวัสดีค่ะมีมาไกลเลยนะ แล้วก็นะคะกันเกลายายเหลียวบุญอ่าแล้วก็ปู่แล้วก็นะคะบัวทองนะคะเออบัวทองยิ้มเห็นแต่ฟัน เดินมาไกลเลยนะคะทองสุก ทองสุกใช้เวลานานเท่าไหร่เดินมา
คือแน่บอกเต่าอึ้ง
ฮะ
ทองสุก
ไอลีน่ะ
อาเจียงก็ได้ ทองสุกนายเจียงก็ได้
ฮะ
ทองสุกนายเจียงก็ได้
ย่างกับยุดย่างกับยุด โอ้ยเห็นบาปเลยฮะ
เจียงก็ได้
ทิดแดงเด้ที่ไอ้ไปที่ไอ้ไปปั่นตัวเองอะไรกันมา ควานร้อนอยู่บนหลังช้าง
ไอ้สุน่ะสุน่ะ
ใช่ เฮ้ยสุทานเรือ
ตัวนี้
ทิดแดงนี่เคยตัดเปียกน้ำไผ่ด้วยมั้ง โน้นบัวทองกินอะไรลูก บัวทองกินอะไรไม่รู้น่ะ กินอะไรในถุง
ยอมบนเลยดูเองยังไงเอาเลยที่เขา
อายุในการเดินขากลับหารถไปส่ง ให้มาหาร่มดีไหมร้อนไหมนะปู่กับบัวทองร้อนนะสิ แต่เวลาเขาไปแห่งานเขาก็ร้อนๆอย่างนี้แหละแม่ เขาก็ทนได้แหละ
เดี๋ยวไปฉีดน้ำ
เออ
ไอ้น้ำ
ไม่พูดถึงควานไงร้อน แม่ต้องแม่ต้องสมทบต้นไม้แล้วแม่แม่เอาสักกี่ต้นดีเอาต้นไม้ใหญ่มาลงเลย แบบว่าเสาใครเสามันนะคะปูปูจะปีนไปไหนปู
กูหิวแล้ว
แม่จ๋าแม่ต้องจองเสาให้ยายแหลวให้ปู่เออให้เชือกไหนเออ
เนี่ยนะ
แบบว่าต้นไม้ให้ ให้เชือกละต้นเลย แม่มิวให้สองต้นละ <laughs> ต้นใครต้นมัน <laughs> จ้าคุณแม่แป๊บหนึ่งอ่านก่อน อ่ากินข้าวเหนียวกันก่อนนะ น้ำอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวป้าแขน่ะ อ่าคุณแม่ไปปอปอปอแม่ตุ๊ก หายไปไหนยังไม่เห็นแม่ตุ๊กมาเลย แกมาอยู่นะ อ่า ปุกกี้จ้าจ้ามาปุกกี้มา มามามานะคะปุกกี้ จ้า กินขนมจีนกินข้าวก่อนแล้ว เอาแม่เกล็ดเอาแม่เกล็ดนะจูเลียง แล้วก็มีคุณแม่พระออนมีคุณแม่ มาลีเส มามาปุกกี้ก็มายายสมใจ
ไอ้ดอนบอกอื่นมันสุกสุ่มโดนให้มือบ่เลย
เออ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 
ก่อนมอจ้า สุกโดนให้เลย
แจกยาได้นะคะคุณแม่ยานิดเดียวนะคะวันนี้ยาไม่เยอะนะ มันหน้าแรงเริ่มหายาไม่ได้แล้ว น่าจะมีส้มตำเนาะ กับบัวทองคนละถุงให้ทุกตัวเลยจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์ได้เท่าไหร่แม่จะเพิ่ง ไม่รอรับติ๊บก่อนเหรอแป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวแจกแป๊บนึง
เออเนาะ จุกลัวเลยลูกมาเพิ่งซ่อม
อ่าคุณแม่ Happy Home นะคะ Happy Cat Home นะคะให้ ให้บัวทองกับทองสุกคนละถุง คุณแม่ Happy Home
น่าน่าน่าทองสุกคนน่าทองสุก
คุณแม่ Happy Cat Home
ทองสุกเอ้ยเขาให้คนละถุง
Happy Cat เออ Happy Cat Home
จำขนมยงจับยันเยื่อนี่เยื่อนักลอยจูเลย
เชือละถุง บีถามหน่อยสิน้ำยาอยู่ไหนในคนหิวก็หิว
บีบีโทรถามหน่อยสิน้ำยามาถึงหรือยังบี
แม่จำมากระนองไปนะเองนกพิมพ์มาตัน
เขาจะกลับบ้านก็ห่อข้าวให้เขาหน่อยหนึ่ง
ทองสุก ทองสุกเดี๋ยวทองสุกมีพิเศษทองสุกมาไกล
ทองสุกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอพิเศษก่อน
เอาถุงหนึ่งเอาทองหนึ่งอ่าคุณแม่ Happy Cat Home เอาไปถุงหนึ่งเอ่อบัวทอง เออ เดี๋ยวนะคะทองสุก นานแม่ตุ๊กมาแล้ว แม่แม่ทองสุกจะกลับ
ไกลเด้เนาะ
แม่จะให้พิเศษ ลำไยมาเหรอลำไย yes sir ลำไย
<laughs> ลำไย
อาป้าแก่มา
ป้าแขมาค่ะ
อ่าทองสุกได้คะแนนเพิ่มอีกห้าร้อยจากคุณแม่รัฐ
โอ
แล้วก็เมื่อ้กี้
ยขอบคุณคะ
เมื่อกี้เด็กๆค่นละสองร้อยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
แล้วก็นะคะเดี๋ยวรอคุณแม่เกรซก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวโทรหาแม่แม่ให้ปลุก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ลำไยมาวันนี้แม่แขมาก่อนค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทองสุกทองสุกได้เท่าไหร่แล้วห้าร้อยหกร้อยได้พันร้อย
อืมได้เจ็ด
ทองสุกได้พันร้อยแล้วนะคะ
เวลาให้กำลังจุงแหลมลงแล้วไปกับขนมก็ให้จ้ะ
ผลไม้ทองสุกเอาไปหรือยังถุงหนึ่ง ผลไม้ถุงหนึ่ง
เอามันแก้วเอามันแก้วถุงนึง
ไม่ใช่ร้อยหนึ่งเอาแตงโม เอาแตงโมป่ะ
ไม่จู้นะ
แตงโมได้แล้ว
เอาได้ไปแล้ว
ให้ให้ให้เราคำลงเราไปกับขนมก็ให้เจียจ้าขนม
เขาให้ไปแล้วทองสุกได้กล้วยยังคะเขาเอาแตงค่ะคุณแม่ เขาเอาแตง แม่ยังไม่ตื่นหรอกอ่าไม่เป็นไร น้ำยาถึงไหนบี อ่าเดี๋ยวนะคะ
ทำอยู่บอกบียัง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 ไม่เสร็จนะบี
ไม่เสร็จจะเสร็จแล้วแต่แต่มันยังไม่
โอเคโอเค ยังไม่มีคนยก อ่ะทองสุกมารับตังค์พันร้อยเด็กๆเมื่อกี้ได้คนละสองร้อยควาน
มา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 รับเงินแน่
ยังอยู่เด้อ
ตั้งอยู่ไหนหมดอ่ะเดี๋ยวแจกกันเลยพร้อมกัน เดี๋ยวให้ทองสุกก่อนเนาะพิเศษ ทองสุกนี้ได้จากมีคุณแม่รัฐ คุณแม่รัฐให้เท่าไหร่นะ คุณแม่รัฐหกร้อยห้าร้อยพันร้อยเดี๋ยวจะเพิ่ง
อย่าเพิ่ง
มีอีกมันไม่ใช่พันร้อย ของคุณแม่รัฐตอนแรกให้คนละสามร้อยสามคนเนาะคนละสองร้อยสามคนเป็นหกร้อยให้พิเศษอีกห้าร้อยเป็นพันร้อยแล้วก็ได้จากคุณแม่เชอเชอดาวสองร้อย แล้วก็คุณแม่พาออนสองร้อย แล้วเท่าไหร่ละเดี๋ยวคุณแม่ท่านไหนอีกมีแค่นี้เนาะ
ขอบคุณค่ะเพื่อน
ผลไม้เขาเอาไปเดี๋ยวจะพึ่งอย่าพึ่งทองสุกเออได้เท่าไหร่ถ่ายสิ
ขอบคุณค่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกลางให้หน่อยนะคะ มีนะคะ
กางให้หน่อยค่ะกางให้แม่แม่ดูหน่อย
กราบขอบพระคุณนะคะ คะแนนนะคะ จากคุณแม่รัตนะคะ คุณแม่เจอดาว แล้วก็คุณแม่พาออนนะคะ เมตตาครอบครัวทองสุขแล้วก็ทุกๆบ้านนะคะ เอาทองสุขกลับก่อนรับก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ จากคุณแม่นะคะมี
เจ้ายางมากบ่
คุณแม่รันคุณแม่พาออนคุณแม่แอร์คุณแม่รัตคุณแม่เจอดาวคุณแม่เดือน
หรือขึ้นรถมา
แล้วก็คุณแม่แฮปปี้แคทโฮมนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะทองสุขจะกลับก่อนนะคะ
เอามันเอา เอามันแก้วไปก็ได้เขาให้ถุงนึงนะ
เพราะว่าเดินไกลนะคะขอบพระคุณค่ะ โอเคค่ะ
โอ้เจ้าอยู่บ้านยี่สิบหลังบ่
ใช่ใช่ใช่
โอ้มันมาก็มันบ่ไกลดอก
ชื่อนี้เหรอคะคุณปุ้มขอจะไปอ้าวแม่ปุ้มเหรอ แม่ปุ้มนะคะ อ่า อ่าทองสุกเมื่อกี้ถุงหนึ่งเอาไปแล้วเนาะของคุณแม่แฮปปี้แคทโฮม
ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
เออน้ำยามาแล้วเด้อน้ำยามาแล้ว
ตู้วะ เราเลี้ยงกับข้าวฮะเลี้ยง จ้าเลี้ยงได้กดกดได้กดไหนเปีย
แกแม่เส้นยุ่งไอ้เด้อเดี๋ยวเขาป้อง
อ่าทองสุกกลับแล้วนะคะ คุณแม่ แล้วทีนี้มาแจกคะแนนก่อน เดี๋ยวงง คนละสองร้อย ก่อนนะ คะแนนของคุณแม่พาออนให้ช้างหนึ่งสองสามสี่ ของคุณแม่พาออนให้ช้าง คุณแม่เจอดาวให้ช้างอ่ะแจกคะแนนช้างก่อน แจกคะแนนช้างคนละสี่ร้อยมีอ่ะคะแนนช้าง อันนี้คะแนนช้างนะคะที่มา มีจากคุณแม่พาออนกับคุณแม่เจอดาว คนละสี่ร้อยสี่สี่สิบหก แบงค์ย่อยมันไม่พอ ใครมีแบงค์ร้อยบ้าง
ถ้ามีแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยนั้นเดี๋ยวขอเอานั้นเดี๋ยวก็ไม่ยอมแลกกับเขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่ะอันนี้แจกคะแนน
เนี่ยมันแลกให้นี่แลกนี่นี่
แจกคะแนนควานคนละสี่ร้อยเฉพาะควานก่อนเฉพาะช้างก่อน
เพราะช้างนี่
เฉพาะช้างก็จะมีคุณแม่ คุณแม่เชอดาวคุณแม่พาออน อ่าอันนี้คะแนนช้างนะคะ กราบขอบพระคุณคะแนนให้ช้างที่มานะคะ จากคุณแม่พาออนคุณแม่เชอดาวนะคะ มากันทั้งหมดนะคะหกบ้านหกเชือกนะคะ กลับไปแล้วสองเชือกมอบให้เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่พาออนคุณแม่เชอดาวนะคะ เมตตาคะแนนให้ช้างที่มานะคะ ทุกๆเชือกเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ให้แต่จ้ากูแน่แล้ว
พระปู่พระล้มหน่อยนะคะ ใครมีแบงค์ร้อยขอแลกหน่อยนะคะ ใครมีแบงค์ร้อยไหม แม่อ้อยจ๋าสวัสดีค่ะ เออให้ตาจองให้ของยายแล้วมา เอามานี่เอามานี่เอามาให้เออเดี๋ยวเคลียร์ให้ น้ำหวานไม่มาวันนี้นะวายุก็ไม่เห็น
อาโก
ทีนี้ของคุณแม่รัฐแจกให้ทุกคนเมื่อกี้นะคะ มีทั้งหมด คนละสองร้อย คนละสองร้อย เหลือได้อยู่คนละสองร้อย
รอบระบายเยอะไหมเอ้ย
ยังไงนะนินจาไปอาการไปช่วย ตัวจะมันไม่คุ้มน้ำมันมาเก่งยาวเลย มันหกเนาะ แต่ก็ลงนองเราไม่ให้ยมเลยละ
เออแต่ลงไปแล้ว
วิ่งเอาแล้ว